สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะวันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับ Honda PCX 160 นะฮะตัว ABS นะฮะตัว 2023 นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะสำหรับเงินสดนะฮะปกติ 102,400 นะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนธันวานี้ปรับลงนะปรับลงเยอะด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เข้ามาทั้งหมด ครบทุกสีเลยนะฮะก็จะมีสีเทาดำแล้วก็สีแดงดำนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มาครบทุกสีนะครับสำหรับ Honda PCX 160 นะฮะตัว ABS นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะตัว ABS นะครับผมนะฮะ ส่วนมากก็ ไม่ค่อยมาครบสีนะครับแต่ว่าวันนี้มาครบสีนะครับก็มีทั้งหมดอยู่2สีนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีเทาดำนะฮะแล้วก็สีแดงดำนะแต่ว่าเนื้อสีนี่ คนละตัวกันเลยนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นตัว สีแดงนะฮะแต่ออกด้านนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะเทานี่จะออกขาวนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีเงานะฮะ แต่สีที่ขายดีก็จะเป็นสีเทาดำตัวนี้นะฮะจะขายดีมากนะครับ สีแดงนี่จะขายยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะฮะสำหรับ Honda PCX นะฮะ160 ตัว ABS นะฮะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นล่าสุดนะฮะสำหรับเดือนธันวานะฮะ2566 นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับตอนนี้เราจัดโปรทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะสำหรับเงินผ่อนนี่จ่ายรับรถอยู่ที่100 บาทนะครับจ่าย100 บาทนี่สามารถออกรถได้เลยนะฮะสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะจ่าย100 บาทออกรถได้เลยนะครับ แต่ว่านอกพื้นที่นี่ เงินผ่อนนี่ทำสัญญา ไฟแนนซ์ไม่ค่อยปล่อยนะครับผมนะก็เลยขายได้เฉพาะเงินสดนะฮะสำหรับคนนอกพื้นที่นะครับ เงินสดนี่ปกตินี่ 102,400 นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับเดือนธันวานะฮะ2566 นะฮะ ก็ จะปีใหม่แล้วนะครับก็เลยจัดโปรนะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 99,490 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda PCX ตัว ABS นะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 99,490 บาทนะฮะราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็นตัว ABS นะฮะตัว ABS นี่จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับข้างหน้าก็จะมี ABS นะฮะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะฮะ ตัวนี้ใช้ยางนอกของมิชลินนะครับผมนะฮะแล้วก็ยางนอกก็ใช้ยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของดิสหน้านะครับดิสหน้าจะเป็น ABS นะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ ตัวนี้ก็ ABS เหมือนกันนะครับ ล้อแม็กสีทองนี่สวยนะครับผมนะตัวนี้ขนาดยางนี่ 110นะฮะทับ70ขอบ14นิ้วนะฮะ ข้างหน้าขอบ14นะฮะส่วนข้างหลังนี่ขอบ13นะฮะล้อจะไม่เท่ากันนะฮะสำหรับ Honda PCX นะครับผมนะ เพื่อนๆพี่ๆว่าสีไหนสวยกว่ากันนะฮะสำหรับ ตัวสีเทาดำนะกับสีแดงดำนะตัวนั้นก็จะเป็นเงานะตัวนี้ก็จะเป็นด้านนะฮะ ก็มีหลายๆท่านก็ชอบสีสไตล์แบบนี้นะฮะสีออกด้านๆนะฮะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ มีทั้งหมดอยู่2รุ่นนะฮะจะเป็นตัว standard กับตัว ABS นะฮะ ตัว ABS ก็โลโก้ก็จะเป็นสีทองนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นสีทองนะครับ นี่ฮะข้างหลังก็จะเป็นดิสนะฮะสำหรับตัว ABS เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นดิสถ้าตัว standard นี่ข้างหลังจะเป็น drum นะฮะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์160 cc นะฮะระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะนี่ฮะก็จะมีหม้อน้ำนะฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับผมนะ คันนี้ก็รถผลิตวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 นะ ส่วนคันนี้วันที่ 28 นะครับ 2566 นะครับนี่ฮะ คันนี้ก็ผลิตมาหลังนะครับแต่ว่าคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับผมนะ เหลือสีแดงนะครับผมนะ เนื้อสีเทาก็จะเป็นนี่ฮะสีเงาทั้งคันเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ต้องรอดูนะฮะ 2024 นี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะฮะสำหรับ Honda PCX นะครับผมนะ ว่าจะมีเปลี่ยนแปลงรูปทรงนะฮะหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงเนื้อสีนะฮะ ต้องรอดูนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์ก็เป็นแบบ LED นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นดิสหน้านะส่วนตัวนี้จะเป็นดิสหลังนะแผงคอก็จะเป็นแบบ ชุบโครเมียมนะฮะส่วนแฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทนะครับ เปิดเบาะก็ ข้างล่างนะฮะเปิดถังน้ำมันก็ข้างบนนะฮะ เนี่ย ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 8.1 ลิตรนะฮะ ก็ถือว่าถังใหญ่มากนะครับ แล้วก็ยูบอกก็ใหญ่นะฮะยูบอกนี่ใหญ่มากนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะฮะนี่ฮะใหญ่มากนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 52.6 กิโลต่อลิตรนะเติม 1.9 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับเครื่อง 160 นะฮะ4วาล์วนะสามารถขับได้ถึง 52.6 ก็ถือว่า ประหยัดมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับสำหรับ Honda PCX นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะช่วงชักนี่ 55.5 นะครับลูกใหญ่มากนะครับแล้วก็ 4 วาล์วด้วยนะครับผมนะฮะ ส่วนโช้คหลังก็เป็นแบบโช้คคู่นะฮะตัวนี้จะไม่เหมือน Honda Click นะฮะ Honda Click นี่โช้คข้างเดียวนะฮะส่วน PCX นี่2ข้างนะครับ เนี่ยข้างหลังสวยนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีทองนะตัวนี้ก็ใช้ยางนอกของมิชลินนะครับ ยางนอกก็ใช้ของอย่างดีเลยนะครับเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับถ้ารั่วนะฮะหรือว่า ไปปะก็ปะเหมือนรถยนต์เลยนะครับผมนะฮะ เนี่ยขนาดยางหลังนี่ 130/70 ขอบ 13 นิ้วนะฮะ ข้างหน้า 14 นะส่วนข้างหลัง 13 นะครับ ตัว ABS ก็มีทั้งหมดอยู่ 2 สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีเทาดำนะครับแล้วก็ สีแดงดำนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับว่าชอบสีแบบไหนนะฮะถ้าโทนแบบ เงาก็จะเป็นสีเทาดำนะถ้าโทนแบบด้านก็จะเป็นสีแดงนะครับผมนะ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 99,490 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนเงินผ่อนตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะใช้แค่บัตรใบเดียวออกได้เลยนะครับผมนะ เนี่ยไฟหน้า LED นะครับแล้วก็ไฟหน้าใหญ่มากนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อนะครับหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 99,490 บาทนะฮะอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับจากปกติราคา 102,400 นะครับ วันนี้ราคาปรับลงถูกมากนะครับผมนะฮะสำหรับโปรโมชั่นเดือน ธันวานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ